Welcome to Thailand Friendly Design
การมอบรางวัล Friendly Design Awards ประจำปี ถือเป็นไฮไลท์สำคัญอีกอย่างหนึ่งภายในงาน Thailand Friendly Design Expo 2023 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ การท่องเที่ยวและโรงแรมเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 7 โดยในปีนี้ได้มีการเสนอชื่อสถานที่ แหล่งท่องเที่ยว ตึกอาคาร โรงแรม รีสอร์ท ตลอดจนวัดวาอารามหลายแห่งที่ได้มีการปรับปรุงและพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์หรือมีการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางลาด ห้องน้ำ และที่จอดรถสำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการ และครอบครัวที่มีเด็กเล็ก และคนที่ใช้รถเข็น เพื่อเข้ารับรางวัล Friendly Design Awards ประจำปี 2566 ทั้งนี้เพื่อเป็นการรณรงค์และส่งเสริมการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทุกกลุ่มวัย และทุกสภาพร่างกาย รองรับสังคมผู้สูงวัย ร่วมขับเคลื่อนเมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของประเทศไทยในเวทีโลกกันนะครับ ซึ่งกติกาการคัดเลือกสถานที่เข้ารับรางวัล Friendly Design Awards 2023 แล้วก็จะพิจารณาจากการออกแบบและการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการและมนุษย์ล้อ หรือคนที่ใช้รถเข็นเป็นหลักนะครับ โดยดูจาก 5 อย่างนี้คือ 1. มีที่จอดรถ Friendly Design ที่ได้มาตรฐานตรงตามกฎหมายหรือไม่ ทั้งในแง่ขนาดพื้นที่และจำนวนที่จอดรถ 2. ทางลาดต้องเป็นทางลาดมาตรฐานอย่างน้อย 1:12 เมตร หรือ 1:15 เมตรได้ยิ่งดี 3. ห้องสุขา Friendly Design ที่มีประตูกว้าง และมีพื้นที่ภายในกว้างอย่างน้อย2 คูณ 2 เมตร และมีการติดตั้งราวจับที่ถูกต้อง 4. มีป้ายสัญลักษณ์ที่โดดเด่นชัดเจน เข้าใจง่าย มองเห็นง่าย และ 5. หากมี Friendly Design อื่นๆด้วยก็ยิ่งดีนะครับ เช่น Braille Block สำหรับคนตาบอดเป็นต้นครับ ทุกท่านสามารถส่งรายชื่อ หรือแนะนำสถานที่แหล่งท่องเที่ยว และตึกอาคารต่างๆ เพื่อเสนอชื่อเข้ารับรางวัล Friendly Design Award ประจำปีนี้ได้ โดยส่งรูปถ่ายสถานที่และอารยสถาปัตย์ในสถานที่นั้นๆ พร้อมระบุชื่อและที่ตั้งสถานที่มาให้ชัดเจนนะครับ โดยสามารถส่งมาได้ทางอีเมล fdexpo.th@gmail.com หรือทาง Facebook Thailand Friendly Design Expo และมาลุ้นกันนะครับว่าในงาน Thailand Friendly Design Expo 2023 ซึ่งกำลังจัดขึ้นในวันที่ 7-10 ธันวาคมปลายปีนี้ที่ไบเทคบางนาจะมีตึกอาคารสถานที่แหล่งท่องเที่ยว วัดและศาสนสถาน ตลอดจนโรงแรมและรีสอร์ทที่พักที่ไหนบ้าง ที่จะคว้ารางวัลสุดยอดอารยสถาปัตย์แห่งปี Friendly Design Awards 2023 ไปครองครับ
เอ็กซ์โปทั้งหญิงและชาย เชิญแวะมาผ่อนคลาย สะดวกสบายเที่ยวชมช้อปปิ้ง